หันละ เดี๋ยวสิกินเองดอก
แซ่บอีกแหละนั่นแหละ
แซ่บอีก
แซ่บอีหลีแหละ
แม่ค้าบ้านนี้แซ่บ
แม่ค้าบ้านนี้แซ่บจริง
แซ่บทุกคนกิน
ว่าอร่อยจริงๆเลยเนี่ย อร่อยจริงๆ
ไป
ไม่ได้เจอ 2 ปี อภัสราสวย
<laughs>
นี่มานี่ มาเลยจ้า มาเลยจ้า วันนี้แก๊งดารามาขายของนะคะ จารณี
จารณีขายอยู่
บัวผัน
จ้า บัวผัน
ไอ้นั่นอะไรเนาะ อะไรเนาะ แต่อะไรนะวะ ลืมแล้ว ไอ้แต่ชื่ออะไรวะ
กระแต
กระแตอาสยาม กระแต กระแตอาสยาม กระแต วันนี้มาขายของนะคะ แก๊งดารามาขายของหมดเดี๋ยวนี้แหละ
หมดไปแล้ว ลูกชิ้นหมดไปแล้วถาดหนึ่ง
โอ้ ลูกชิ้นหมด โอ้ย ยายตามาช้า
ไม่ บอ จารุณีมาขายของก็เลยขาย
จารุณีมาขายของ
เอา 5 บาทบอก
อะไรนะ กีฬาโรงเรียนเหรอ
กีฬาสี
กีฬาสี
กีฬาสีโรงเรียน
โรงเรียน ไม่ค่อยมีคนเยอะหรอกโรงเรียนกีฬาสี
แปลกๆ อยู่เนี่ย เขาสิหันแวบออก ตอนเผลอๆ เนี่ย
เอาขาไปชุบน้ำ
บ่แม่นเขาลักเอาหรอบ่
เขาบอกว่า เดี๋ยวชอบ
ไหนดู
ชอบสั้นกระบัดเหมือดสั้นก็แปลว่าเดี๋ยวก่อน ปิดปากก่อน
ใส่เลยเนาะ อันนี้ทั้งสามเลยบอก อันไหนบ้าง อันนี้หนึ่งละ อันไหนอีก นี่หนึ่ง อันไหนอีก อันนี้
ก็ขายดีแท้ ตั้งแต่ยายตามานี่
เขาก็เลยขายดีนะวันนี้
นี่ก่อนนะคะ
จารุณีเล็บสวยมากเลย แต่แกะขี้ยางดำปุ๊บ ทำมาขายของโดยเฉพาะ กี่บาทคะ อันไหน เยลลี่หรือว่าวุ้น เยลลี่ เยลลี่เลย 5 บาทครับ ใส่กันแล้วแต่ เอาจากไหนก็เอามาสั่น เอาไหนก็เอามาเลย เอาสีไหน ฮะ
เคยเห็นไหมแบบเนี้ย ไม่เคยเห็นหรอก อ๋อ เขาใส่น้ำ เขาใส่น้ำแดง น้ำอะไรอะไร
ค่ะ น้ำแดง
อ๋อ เขย่า เขย่าไปมันก็จะ
ใช่ค่ะ
จะแข็ง อ๋อ นี่มันไม่แข็งเหรอ
ค่ะ ยังไม่แข็งค่ะ เพิ่งใส่
เดี๋ยวรอมันแข็งเขย่าไป
ค่ะ
เดี๋ยวจะมาซื้อ
ค่ะ
แข็งแข็ง
ค่ะ
เดี๋ยวแข็งแข็งเดี๋ยวเรียกหน่อยเด้อ
ค่ะ
ใช้เวลาเพิ่นเอาออก
ค่ะ
นี่ไง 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 อ๋อ ไปใส่น้ำปุ๊บ
ค่ะ เขย่าหน่อย
ใส่น้ำปุ๊บ เขย่าเขย่า มันก็หลุด โอ้ เข้าท่า เข้าท่า
ค่ะ
นั่น โอ้ มีโค้ก มี
ค่ะ
มันมาเลย เป็นมันมาขายน้ำอ้อยแถวบ้านเฮา เพราะว่า
สไปซ์อยู่ไหนนะ สไปซ์หมด
เดี๋ยวไปเอาเงินไปซื้อเขาก่อน
เป็นหยังข่อยสิบ่ฮู้เจ้า ก็ร้านป้าต้นมะขามน่ะ
เออ
ร้านตำส้มนั่น มันก็ไปนั่งอยู่หน้าร้านข่อย มันก็ทนขายบ่ ข่อยอยากจะเขย่ามือ เป็นแม่ค้าอยู่ดีมากล้วย
อันนี้อะไรนะ แม่อะไรนะ แม่ เป็นแม่หรือเป็นแม่ยายหรือเอาเป็นแม่ยาย
แม่ยาย
แม่ยายนั่งไกวไกวลูกนะคะ ไกวหลาน ไกวหลาน
สาวนั่งขาย
ลูกสาวนั่งขาย เอ้ย ลูกสะใภ้สิ
ไม่ใช่
เออ ลูกสาว
อันนั้นลูกเขย อันนี้
อ๋อ ลูกเขย อันนี้ลูกสาว โอเค
เขาบอกว่าเป็นแม่ยาย ไม่ใช่แม่ย่า
เออ เออ แม่ยาย
แม่นดอกนา นางามโพดนะ
ไม่ เราเลือกสีถูกแล้วสี เราเลือกสีถูก
บัวผัน บ่ไปไกลเพิ่นเลย บ่สดใส ไม่สดใส
ดูสิ โอ้
โคล่า
นี่ ช้อนอยู่ในนี้
เออ
โอ้ หอมแล้ว หอมแล้ว หอมเนาะ หอม เอาไม้มันทันกันเด้อแดง เดี๋ยวมันไม่ทัน ปิกนิกจ้ะ ปิกนิก วันนี้ปิกนิกในป่า ชวนเพื่อนดารามาปิกนิกในป่า เพื่อนดารา ไม่เคยห่อช้อนมาดีแต่ว่า
นางไปเอาอยู่เฮือน
โอเค นุ่น
นี่ ตะไคร้ ข้าวเหนียว
ไฮ ไฮ
มาค่ะ มา มา มา
มาค่ะ มา มา ตำส้มตำถุงหนึ่งกินได้ทั้งครอบครัว
ตำทะเล
วันนี้ตำทะเล
เดี๋ยวตำถั่วตามมา เดี๋ยวตำถั่วตามมา
อันนั้นนั่นอยากอายกล้อง
อะไร
อายกล้อง บ่ต้องอาย กินไปก่อน ขอสอน ขอสอนเรา
อร่อย อร่อย อร่อยกว่าเมื่อวานอีกเนาะ อุ๊ย รสเขาจัดมาก
ลุงมาเด้อกินข้าว กินข้าวจ้า
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
อุ้ย เฮีย
โอ้ย เฮีย เฮีย
กินส้มตำมา
แม่นตื้ออยู่ในท้อง
เอาผักมาทั้งคุณ เอาไป
อร่อย
เอาผัก
กินข้าวป่า เนี่ย ส้มตำ ส้มตำพอดีจังเลยอะ อร่อย มือเอาดีกว่า มันช้อนมันไม่ถนัด เอาจานมาคนละอันละอันหนึ่ง น่าจะอมอ่ะ
ยังไงลวกอ๋อ มันลวกหมดแล้ว
ไปเยอะแต่ยิ่งนักขยะเอ้ย แต่ยิ่งเคยเป็นละเอียดอ่อนนะ
มีนักเรียนหลายคนนะคะ เข้ามาสอบถามคุณครูว่า คุณครูคะ พรุ่งนี้หนูเอาโทรศัพท์ ได้ไหมคะ
เอาหยัง
ครูให้
โทรศัพท์
จุดตรงนี้เลยนะคะโบ
ปุกมันเอามาพอเลย
ปุกโคตรอร่อยเลย รออยู่
ตอนนี้ปลาแดกจะไม่เหลือ
ตอน ของฉันเดินตอนนี้ฉันจองแล้วนะตอนนั้น
เอาไป
หวานดี
เดี๋ยวรอต้ม ร้อยนั่นก่อนตำถั่ว
ตำถั่วกับมาเทเสร็จเลียเลียเลียหน่อยบกอกรอบ่
<laughs> เลียเบิ้งเลียโชว์นะ
บ่แม่
หวานดีเพื่อน
เอาเลียหน่อย
ดูเดือดบักนาวถ่า
ดูไอ้มะกอกทะโชว์หน่อยแม่จะได้จารณี ดูดมะกอกรอท่าหน่อย
ตอนแรกก็คุ้มว่าคิดว่าสิยิบแล้วตอนแรก
อุ้ยรอบสองรอบสองเคลียร์เคลียร์เคลียร์เก็บขยะอุ้ย ตำถั่วตำถั่ว
อุ้ยตูดไก่ใหญ่มาเลย
ตูดไก่ก็มีนะคะ
เดี๋ยวไปดูตูดคนกิน
ขนมจีน
กินเอาไว้ที่หลัง
ก็เป็นตาแสบแท้ตำถั่วดำปิดปี ชิมบ้างชิมบ้างอุ่นน่าดักขนมจีนอะไรกิน
ไม่เดินแบ่งจอย แซ่บกีแซ่บ ดำตุกเลย แซ่บ
อันนี้มีเนื้ออันนี้เอาไป
มา
ไปหันละเดี๋ยวจะกินเองดอก
แซ่บอีกแหละนั่นแหละ
แซ่บอีก
แซ่บอีหลีแหละ
แม่ค้าบ้านนี้แซ่บ
แม่ค้าบ้านนี้แซ่บ
แซ่บทุกคนกิน
ว่าอร่อยจริงๆเลยเนี่ยอร่อยจริงๆ
แม่จากคือเอามือเดี๋ยว
โอ้อยู่พี่
เฮ้ย
อยู่ในบ้าน
บอกซื้อๆใส่อยู่ซีตะกี้เขากินบ่เป็น
เขาเคยกินดอกเราจะลองกินดู
แซ่บอยู่ตะกี้เขากินบ่เป็น
ของยายปุ๋ย
อะไร
ขาจะจอยขาจะจอยเพชรวิบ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 วับวิบวับ โอ้ยหัวมัน ตีขาดด้วย มันอยู่สี
มันหอมอยู่นะ
ตอนแรกเอาช้อนอย่างดีเดี๋ยวตอนนี้เอามือนะ
มันไม่ถนัดเนาะช้อน
มันจมเลยมันจม ไม่ใช่มันจมมันจมอะไร
ช้อนนี่มันนิ่มนะ
ขายของขายของมาได้ มาได้นะได้ตั้งมือ2-3 พันนะมาได้
บ่ได้คือไปรับจ้างเขา
ไอ้แฟบอลยังมีอีกไหม
อีลีบอก
ยังมีอีกรุ่นไหม ชิงที่สอง ชิงไหม อ้าวสีต่อไปนะคะเตรียมไว้เลยแชร์บอล10 ปีหญิงนะคะ นะคะเตรียมไว้ให้พักก่อนตอนนี้นะคะ
รอลุ้นอนุบาลเตะบอล ตอนนี้อนุบาลนอนอยู่ <laughs> อนุบาลนอนอยู่รอลุ้นอนุบาลเตะบอลสนุกดีอนุบาลนุ่น นอนอยู่ใต้ต้นไม้ เราค่อยมาดู
เอาอย่างนี้
ทรงผมทรงผม
ไม่ได้เจอสองพี่อภัสราสวย ไม่ได้มา 2 ปี ดูทรงผมอภัสราสวยขึ้นเป็นกอง
สีฟ้าเวลาหิวเออ
บ๊ายบาย